สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึกเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนแล้วกันนะ คอยดูแนวทางตัวใหม่นะคะพี่ๆจ๋า อ่ะซึ่งวันที่ สิบแปด แอดก็ให้เด่นไปที่ สี่ สอง เจ็ด นะคะ วิ่งรูดที่ สี่ นะคะอ่ะในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจ ห้า สี่ ศูนย์ นะคะ ล่าง เจ็ด สาม เด่นที่ สี่ มานะคะ เด่นที่ เจ็ด มาอ่ะวิ่งรูดที่ สี่ เนาะแอดเน้นไปที่ สี่สิบ มาตรงๆเลยนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้น ส่วนใครนำเจ็ดไปเป็นแนวทางก็จะได้ เจ็ดสาม เนาะ อ่ะสี่สิบ วันนี้มาแนวทางเลขทูบด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางเลขทูบมาทั้งนอยนะคะ แบบเด้งๆเลย แล้วก็ในรอบลาวพัฒนานะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ด เนาะ ดู แนวทางเลขทูบลาวพัฒนาเกือบแตกนะคะ อ่ะถ้าใครสนใจแนวทางเลขทูบก็ในกลุ่มได้เลยเด้อพี่ๆจ๋า แอดไลน์ได้เลยเนาะตามที่แอดเขียนไว้ให้นะคะแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยนะว่าเข้ากลุ่มแนวทาง อ่ะ แอดมาแล้วไม่แจ้งแอดว่าเข้ากลุ่มแนวทางแอดไม่ได้ดึงเด้อพี่ๆจ๋าบางท่านก็แค่แบบทักทายพูดคุยเนาะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับในรอบพิเศษนะคะสามหกหนึ่งล่างหกศูนย์นะคะแอดหลุดไป ส่วนในรอบปกตินะคะหนึ่งศูนย์สี่นะคะล่างหกหนึ่ง มาแบบเด้งๆเลยเนาะอันนี้แอดหลุดนะคะในรอบ วี ไอ พี สามเก้าห้าล่างหกห้ามาอีกแล้วเก้ากลับมาแบบกลับหัวด้วยนะคะเมื่อวานก็มา อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะวันนี้สองแอดก็หลุดนะคะตัวเด่น อ่ะวิ่งรูดที่สี่มาแบบเด้งๆเลยนะคะเข้าในรอบพิเศษบนแล้วก็ปกติบนนะคะสำหรับรูดที่สี่อ่ะยังไงก็ตามต่อเนาะพี่ๆจ๋าฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะมีเข้ามีหลุดนะ อ่ะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวแรปแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแอดขอเขียนก่อน เลิกงานดึกนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้กว่าจะได้ทำแนวทางก็ปาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามสี่ทุ่มแล้ว รีบทำไว้ให้ก่อนเดี๋ยวก่อนที่แอดจะ <laughs> ตาปิดกว่านี้นะคะ วันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่พี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะอย่าลืมนะคะพี่พี่จ๋ากดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะแอดก็ลงคลิปไม่เป็นเวลาด้วยเนาะอ่ะกดกระดิ่งไว้เลยแล้วกัน ฮานอยสูตรเม็ดเดียว เด่น วิ่งรูด อ่ะ มาดูกันสำหรับ ตัวเด่นของเราในวันนี้นะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะ แอดไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหน ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวเด่นของแอดในวันนี้มีตัวไหนกันบ้างนะคะ เด่นของแอดนะคะ แอดให้เด่นไปที่เจ็ด ศูนย์แล้วก็หนึ่ง นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่เจ็ดนะ วิ่งรูดที่เจ็ดสำหรับในสูตรนี้นะคะ อ่ะเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่จ๋าอันนี้ก็คือรวมทั้งหมดสี่หน่วยเช่นกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในรูปที่เจ็ดนะคะแอดเน้นไปที่เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งเนาะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะอ่าสายเบิ้ลก็ระวังไปที่เจ็ดเจ็ดแล้วกันอ่ะมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะแอดก็ขอขอบคุณสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะคะบางท่านก็ติดตามแอดทุกช่องทางเลยเนาะคอยให้กำลังใจนะคะขอบคุณทั้งพี่ๆ เอฟ ซี หน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ